เอาละครับสวัสดีครับกันด้วยครับอยู่กับผมคนเดิมนี่ผมมาเล่นเกม EarthToDie โลกที่ตายไปแล้ว เราจะมาขี่รถ โหนกระหน่ำชนซอมบี้นะครับ ร้อนเหลือเกินวันนี้ โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมคนเดิมแล้วผมมาเล่นเกม EarthToDie EP 2วันนี้ผมก็ มาเล่นต่อจากครั้งนี้แล้ว โอเค ก่อนที่ท่านผู้ชมจะดูผมเล่นก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ โอเค รู้สึกว่าเดือนหน้ามันจะเป็นการเปิดเทอมของทุกๆคนนะครับ ทุกคนเปิดวันไหน ของผมเปิดวันที่ 13 พฤษภา เอ้า เดี๋ยว อ๋อ cutscene ก็นึกว่าอะไร โอเค ก็นึกว่าต้องเล่นใหม่ โอเค เรามาด่านที่2นะ ด่านในตึกร้างตึกหนึ่ง ซึ่งเราได้รถคันนี้มาเราจะซื้ออะไรดี ซื้อล้อไหม ซื้อล้อใหม่ ซื้อล้อใหม่ นี่ ลุยกันเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลืมบอกไปว่าที่เปิดเทอมทุกคนเปิดวันไหนบ้างของผมเปิดวันที่13นะ โอเคงั้นก็ทุกคนอาจจะเห็นคลิปผมน้อยหรือมากแล้วแต่วันนะถ้าวันไหนไม่ว่างก็ นั่นแหละไม่ได้ลง ถ้าวันหลังจากวันที่13เป็นต้นไปทุกคนก็น่าจะเปิดเทอมกันหมดแล้ว โอเคเราก็ลุยกันต่อก่อนเดินนี้มีอะไรบ้างมีระเบิดซอมบี้ รถรู้สึกว่ารถบรรทุกเราได้ เริ่มจะไปได้ง่ายขึ้นกว่ารถคันแรกรถคันแรกไปไม่ได้ผ่านด่านแรกสักที แค่มาถึงตรงนี้แหละเฮ้ย โอเคเราเหยียบซอมบี้ตาย น้ำมันหมดตรงนี้พอดีอย่าเพิ่ง ตั้ง600 บาท ซื้อได้ดีเฮ้ยใบพัด โอเคซื้อใบพัดมามี2ใบพัดแล้วเนี่ย ลุยไปเลยครับพี่น้อง ฮึบ ชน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 พวกมัน ยึบหืด ชนกล่อง มันใกล้หมดอีกแล้วเราใกล้จะถึงที่เดิมละ แต่เราจะได้ ในระดับซุปเปอร์ครับระดับความ ให้ระดับซุปเปอร์ ให้ระเบิดเลย ตัวมัน ยิงให้เรายิ่งได้ตังค์เยอะ ตุ่ม เหยียบเหมือนเดิม ไป ในที่นี้แหละ เลยนิดนึง ให้ตังมา700 บาท ซื้อเครื่องยนต์ เริ่มแพงละ โอเคเร็วเร็วขึ้นละ ยัง40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิม ชนไปชนไปชน ลงไปเราต้องรีบไป ไม่งั้นเราไม่ได้ขึ้นเครื่องบินของทหารรบหน่วยรบพิเศษแน่ เพราะว่าซอมบี้นั้นจะมาขัดขวางเราไงล่ะต้องรีบชนพวกมันไป โอเค ระเบิด ไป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  ตุ่ม ตุ่ม เฮ้ย ผมขึ้นเขาก่อนน้ำมันค่อยหมด โอเคเหมือนเราจะถึงนี้ อุ้ย ในที่นี้แหละ โอเค นิดหน่อยนิดหน่อย ซื้อนี่ เต็มถัง ไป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  นี่เรามีเชื้อเพลิงของใบพัด ครึ่งถังเองยังไม่ได้เต็มหรอกเต็มมันต้องเป็นรถคันท้ายๆถึงจะเต็ม ไปไปไป ชน ต้องรีบไป งั้นเราคงจะได้มาอยู่ที่ตรงนี้ ต้องรีบไปเพื่อเราจะทำไปซื้อรถใหม่ อ๋อซ้ำให้ระเบิดเลยครับจังหวะนี้ ชนมัน ไม่นะ ชนมันชนมัน ปึ๊บ จุ่มอ๋อซ้ำอีกแล้วช็อตเท่ๆ เราขึ้นมาข้างบนไปถึงหัวซอมบี้ แล้วคงจะไปถึงตรงนี้ ขึ้นไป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 อีซอมบี้อ่ะ อีซอมบี้ ที่เราจะซื้อ นี่นะครับ อะไรยนต์ ยนต์อะไรอยู่ข้างล่างเราจะได้เด้งมากยิ่งขึ้น คือเด้งเราก็จะไม่ติดขัด ละมั้ง ไป เติมเข้าไป ต้องรีบไปต้องรีบไปอุ้ยเกือบ อย่าติดอย่าติดน้ำมันจะหมดแล้ว แล้วหาซื้อใบ ซื้อใบเลื่อยนะ ไม่งั้นเราติดก็ไม่ ขัดเพราะว่าเป็นอันนี้ยังเป็นหนามอยู่ต้องชนมันถึงไม่ติดขัด พอนี้ ไม่ได้ความเร็วมันก็จะติดขัดยังไงล่ะ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ไง ไป ตรงก็ติดตรงที่เดิมเลย นี่ไงที่เดิมเลย เราต้องซื้อใบพัดใหม่ ไปไป ยังไงมันเป็นแบบ เหมือนกับดักเลยเนี่ย กินไหมครับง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 ่าย รถไม่ติดขัดเลยจังหวะนี้ ตัวขาดเลย ตรงใบพัดของเราไอ้ตรงใบเลื่อยของเรา ไม่ใช่เลื่อยมันเป็นแบบ พลิกมาพลิกมา ไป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  ฮึบ จุ่มอุ้ยขึ้นมาข้างบนเลยช็อตเท่ครับซุปเปอร์ เหมือนเราจะขึ้นมาข้างบนได้นะ ยังไงเราเลยแล้วอันแล้วเลยอันที่แล้วแล้วขึ้นไปขึ้นไป หมดน้ำมันหมด ไอ้หมดไป ไปเร็ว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 โอ้ยรถยังไงคว่ำโอเคเรามาไกลนิดนึง โอ้2,500เลยเหรอ เอานี้แหละเราเคลียร์เราต้องซื้อให้ตันทั้งหมด นี่เราได้ปืน M4 นะ โอ้ยยิงโคตรแม่นยำ โอ้โหยิงแป๊บเดียวกระสุนจะหมดละ ยิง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 โอ้ แต่จะเก็บกระสุนไว้ยิงตอน ที่มันอยู่ในกล่องซอมบี้ที่มาจากกล่อง โอเค รีบไปแล้ว ตุ้ม เบิร์ด ตุ้ม ชน ซุปเปอร์ ระดับซุปเปอร์นะครับจังหวะนี้ นี่เรา กระโดดเข้าไป ออซัมกันเลยทีเดียว โอ้โหที่เดิมเลยครับจังหวะนี้ นิดนึง1,200โอเคเล่นต่อมีซื้อรถคันใหม่แล้ว ตังค์ซื้อรถคันใหม่ ไป ปึ๊บ ยิงยิงยิง รถคันเวลาเกียร์ต่างเราต้องเปลี่ยนรอบ รถมันไม่เร็วพอ จะไปไม่รถเก๋งนะน่าจะเร็วอยู่ ปึ๊บ เอาไม่ระเบิดนะวะ ไปไป ชนชนชน หมดแล้วหมดแล้ว Amazing กันเลย ปึ๊บ โอ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำ น้ำมันหมด เฮ้ยไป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 เลยแล้วเลยที่เก่าแล้วโอ้ยไหลไหลไหลที่ไม่ไหลนะ 1,300มีซื้อรถคันใหม่ได้แล้ว น้ำมันค่อนแพง โอเค อันนี้ฟาร์มต่อ ฟาร์มเงินก่อน จากออซัมเลยกันทีเดียว ตายตาย ตายตายตาย มีกระสุนหมด กระจุยไปซะ รีบไปรีบไป เบิด เอาไม่ระเบิดอ่ะ เข้าไปเข้าไปซอมบี้ก็เยอะเกิน น้ำมันหมดแล้วเนี่ย น้ำมันหมดแล้ว ยังไงหมดตรงนี้แหละ อ๋อซ้ำ หมดแล้วไป ไปครับ ไปสิ โอเค ที่เดิมเลยกล่อง อ๋อข้างใน คนเร็ว มันก็ไม่ได้เร็วมาก ลองคันใหม่ครับ ชนชนเสียงรถ สะใจมาก เสียงดังดีที่ไหนเลย รีบไปครับเดี๋ยวน้ำมันหมด แค่นี้ก็40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วใช่ไหมทั้งที่ไม่ได้ ซื้อเครื่องเลยนะ เร็วมาก รถเล็กมากเลย รถแบบเตี้ยมาก แบบว่าเดินกล่องข้างล่างเลยที โอ้ติดตรงนี้แหละจังหวะเนี้ยติดไม่ติดไม่ติดเขาก่อน ปึ๊บ ขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป อย่าพึ่ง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  ลงจากเขานี้ก่อนค่อยน้ำมันหมด โอเคน้ำมันหมดพอดี รถติดไหม ไหลไหลเออไหลต่อไป ค่อยติดตรงนี้ โอ้โห ร้อนอย่างเดียว ซื้อเครื่องยนต์ใหม่ครับจังหวะนี้ เร็วขึ้น เร็วขึ้นเร็วขึ้นจริงด้วย แต่มันก็ติดขัดต้องหาซื้อล้อใหม่ล้อมันเล็กเกิน รีบไปครับยังไม่ไปผ่านด่านนี้สักที จะไปหาจุด safe zone นี้ใหม่ ระเบิด ซุปเปอร์อีกแล้ว เห็นระเบิด มันเหินหน้าขึ้นมันทำไมเนี่ย ชนมันชนมัน ฮบ นะ ไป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  ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ชนชน ไปไปไปน้ำมันหมดตรงนี้โอเคเลยที่เก่านิดนึง ไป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  โอเครถติดตรงกลาง เหยียบไว้ไหน ไม่เป็นไรมันให้เรารีวิวเราซื้อล้อใหม่ ทิ้งด้วย โอเคล้อใหญ่ขึ้น มันแรงขึ้น มีอะไรยนต์นี้ทีนี้ ไปรีบไปรีบไป ไม่ผ่านสักที ซุปเปอร์ ไปครับจังหวะนี้ ระเบิด โอ้ย ระเบิดเลย ตุ้ม ชนชน ไปต้องรีบไปต้องรีบไป ยก ไปครับ ออซัม ไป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  เฮ้ยหยุดจะเลยแล้วจะเลยแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วถึงเปล่า รอดูกัน ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวน้ำมันนะหมดก่อน โอ้ถึงพอดี ถ้าไม่มีซอมบี้ขวางก็ถึง โอ้โหโหเกือบถึงอ่ะเดียวเอง ซื้ออะไรดีอ่ะ ล้อ 1,800 นะ ซื้อเรื่อยดีกว่าซื้อเยอะดีกว่าซอมบี้มันเยอะ ซื้อนะ ซื้อใบ มีดชนจังหวะนี้เราจะได้ไม่ติดขัดมาก แต่ว่าอันนี้ต้องใช้ความเร็วเพื่อชน เราจะได้ไม่ติดขัดแต่ถ้ารถช้าจะติดขัด แต่ซื้อมาก็ดีเพื่อจะพังกล่อง มันง่ายขึ้น ไปไป เบิร์ด ตูม แล้วขึ้นเขาแล้ว ขึ้นทางแล้ว เร็วเร็ว ลบ มัน จะถึงหรือไม่ ไปไปไปช็อตอีกแล้ว ไปไปไปถึงแล้ว ถึงที่เดิม ถึงแล้วถึงแล้วนิดเดียว เอาแล้วไม่ถึงถึงพอดีโอ้โหนึกว่าจะไม่ถึง โอเคดูดิ จานใหม่ครับ โอเค รถใหม่12,000เลยนะโคตรแพงอ่ะ โอเคเราอัพ ก็อัพคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าผ่านนั้นมาก็จะได้14 55 ทีเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้กันคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ คลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้กันคลิปหน้าอาจจะเป็นเกมใหม่หรือว่าเป็น Plants vs Zombies สีหน้า แต่เกมใหม่ก่อน Plants vs Zombies เราเล่นมันเยอะมากเล่นต่อเนื่องกันหลายวันคนอาจจะเบื่อ โอเคนั้นก็จบ